องเกษตรกรครับผมดร.นิกร ยาอินตาครับวันนี้นะครับมาบุก <laughs> นะครับนะพี่น้องเกษตรกรปลูกนานะครับที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ นะบ้านร่องน้ำบะขามหลวงครับ นะสมัยเป็นบ่าวเมื่อก่อน นะปั่นรถถีบขึ้นล่องขึ้นล่อง <laughs> นะ แล้วก็20 กว่าปีก่อนก็นะครับแวะไปดูสวนลำไยแถวเนี้ยนะถึงบ้านแม่แก้วมอยถึงหลายคนนะฮะ ก็นะครับวันนี้โอกาสดีมาเจอเกษตรกรคนรุ่นใหม่ นะครับ นะจบไฟฟ้านะครับแต่ว่ามาทำนะธุรกิจมาทำนะเกี่ยวกับไฟฟ้าครับมาลงนะทำหน้าที่ทำเกษตรนะครับแล้วก็นะคุณนรินทร์ ปันคำนะครับ อายุเท่าไหร่เหรอ
32ครับผม
32จบไฟฟ้า
ครับผมสวัสดีสวัสดีก่อนนะครับผม
ครับ
จบไฟฟ้านะครับ
นะแล้วก็จบไฟฟ้านะครับแล้วก็ทำอาชีพครับคั่วกาแฟขาย
ทั่วไฟขายครับผม
ครับคั่วกาแฟขายนะครับเป็นล้อรุ่นใหม่ นะครับมาฟังผมนะฮะมาเจอเฟซผมฟังผมจัดรายการวิทยุ นะครับเนื่องจากเป็นคนรุ่นใหม่ก็เลยมีความเข้าใจในเชิงวิชาการเพราะว่าเรื่องลำไยเรื่องของนาข้าว ซึ่งล้อรุ่นใหม่เวลาทำอย่างพบเนี่ยมันจะอิงวิชาการความมีเหตุมีผลนะครับครับคุณนรินทร์ ปันคำนะฮะที่ผมเคยเล่านำเรียนพี่น้องท่านผู้ฟังโอ้อันนั้นไปไหนเนี่ย ก็เลยสัมภาษณ์อยู่ <laughs> นะครับนะ ก็สมัยก่อนนะครับนา7 ไร่ของเพื่อนผักนี้นะครับผักนี้5 ไร่ผักผู้เนี่ย2 ไร่ นะครับนา7 ไร่ของคุณนรินทร์ ปันคำเนี่ยเมื่อก่อนนะครับนะได้ประมาณ 4,000 กิโลเนาะ
ครับผม
นะเฉลี่ยแล้วให้แล้วประมาณ600 700นะครับโดยประมาณ600 กว่าๆนะครับ นะแล้วก็มาใช้สูตรของผมดร.นิกรนะครับโดยการใช้ซูเปอร์จัมโบ้360ไคโตแคล นะครับแล้วก็ตามโปรแกรมเนี่ยนะปีแรก7 ไร่ได้ประมาณ 7,000 กิโลเนาะ
ครับผม
7,000 กิโลเศษเฉลี่ยแล้วไร่แล้วประมาณ 7,000 กิโล ต่อมาปีที่2ที่3นะครับได้ประมาณ10,000 กว่ากิโลนะหมื่นเศษๆนะครับก็เฉลี่ยไร่นึงประมาณ 1,300 กิโล นะครับนะซึ่งนะครับปีนี้ก็เป็นปีที่4นะที่คุณนรินทร์ ปันคำมาทำเนี่ยนะครับก็วันนี้เป็นโอกาสอันดีนะครับมาดูตะกี้ผมเตียวตั้งแต่หัวนานะครับมาพอเลาะมาเนี่ยนะครับพอนาเข้านะพี่น้องเกษตรกรต้องสังเกตนะ อันนี้ปลูกวันนี้นะครับพอระยะ20-30 เมตรเนี่ย มันเหมือนข้าวที่ปลูกได้5 วันเป็น10 วัน20 วันนะครับดูความหนาแน่นใบข้าวกับความหนาแน่นของข้าวกันเนี่ย นะครับมันหนาแน่นมากมันผิดกับที่เราปลูกนาทั่วไปปุ๊บนะฮะ ไอ้ก้าข้าวมันจะสล่องสแล่งนะครับพอเป็นเนี่ยมันบะเต็มแต่ทีนี้พอเหมือนเต็มเลยนะครับนะทีนี้เมื่อเราดูอย่างนี้ปุ๊บเราสะท้อนมาถึงหากนะครับหากของก้าข้าวนะครับนะซึ่งนะฮะหากเนี่ยครับมันเป็นอย่างที่ ยาวมากนะครับก็คุณนรินทร์บอกว่าตอนที่แจ้นั้นนะครับใช้จัมโบ้360 1ขวดนะต่อน้ำ200
ครับไม่ขวด
ลิตรนะครับแจ้เม็ดข้าวไว้คืนหนึ่ง คืนหรือสองคืน
คืนเดียวครับผม
คืนเดียวนะครับแล้วอู้เข็ม2 คืนครับอันนี้ก็ตามธรรมเนียมนิยมกันนะฮะหลังจากนั้นก็เอาก้าเข้าเลยครับนะไปหว่านนะซึ่งไอ้เม็ดข้าวที่คุณนรินทร์นะครับเอาลง เอาฮึบส่งผมเนี่ยนะครับผมเคยลงเฟซไปแล้วนะครับว่ามัน 100% ทุกเม็ดนะครับที่แจ้ด้วยจัมโบ้360เนี่ยนะครับมันงอกทุกเม็ด นะซึ่งปกติธรรมชาติและเพราะตาม การยอมรับในการวิจัยเนี่ยเขายอมรับที่ 95% ขึ้นแต่ของคุณนรินทร์นี่ 100% เลยครับทีนี้เวลามาหว่านปุ๊บนี่นะครับนะหากมันจะย่างลงไปแล้วก็กล้าเข้าขึ้นมาจะเร็วมากแค่ 4-5 วันเนี่ยมันขึ้นเกือบฝ่ามือนะตอนนี้นะครับนะเข้ากล้านี้ได้กี่วันเนี่ย
อันนี้ได้เดือนหนึ่งพอดีครับ
ได้เดือนหนึ่งเนาะ
ครับผม
นะได้เดือนหนึ่งนะครับนะอันนี้เข้าพัน
ก็ขอซีครับผม
ก็ขอสีซึ่งพัฒนาจากเดือน เสื้อ
เอา
เหลืองสับปะตองพัฒนาจากหนูนี้ไป
ครับผม
นะครับซึ่งนะครับนะ บกองวานไปป๊อบคุณนรินทร์ปัดคำพ่นด้วยซูเปอร์จัมโบ้360 2 4ฝา
สีฟ้าครับ
4 ฝาต่อน้ำ200 ลิตรเทียบเท่ากับ2ขวดต่อ4ฝาต่อน้ำ20 ลิตรเทียบได้กับ2ขวดต่อน้ำ200 ลิตรนะครับดูหากนะครับนะหากมันยาวมหาศาลและหากมันจะปุเลย นะครับและทีนี้นะครับสังเกตว่านะฮะบางก่อนะครับนะกับลูกก็จะแตกละนะลูกก็จะแตกก่อละนะครับถ้าเอาไปปลูกปุ๊บเนี่ยนะครับนะบักเกิน5 วัน 10 วันเนี่ยมันจะเริ่มแตกก่อละ นะซึ่งมันร่นระยะเวลาจากนะฮะลำไยวะนะเข้าธรรมชาตินะเข้าธรรมชาติมากปกติธรรมชาติของเขาเนี่ยเวลาปลูกไปประมาณเดือนหนึ่งมันจะเริ่มแตกก่อแต่นี้ลงไปนะครับบักเกิน5 วัน 10 วันปุ๊บมันจะแตกก่อ นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้านาหว่านเนี่ยธรรมชาติของพี่น้องเกษตรกรธรรมชาติของ นาหว่านเนี่ยนะมันจะแตกก่อ3ก่อก่อหนึ่งมี4ต้น5ต้น นะแต่ว่าพี่น้องเกษตรกรเอาจัมโบ้360เนี่ยก่อหนึ่งมันจะ10 ปลายแต่ถ้านาดำนะครับเวลาเขาจำลงไปเนี่ยนาจำนาดำเนี่ยเขาใช้ก้าประมาณ 3-4 ก้าเนี่ยครับจำลงไปปุ๊บเนี่ย นะถ้าเป็นนาพี่น้องชาวบ้านที่นะตามทำตามมีตามเกิดตามองค์ความรู้ของเขาเนี่ย นะครับมันจะได้ประมาณสัก8 ถึง 15 ต้นต่อก่อ นะแต่ของคุณนรินทร์ปันคำไปแล้วนับเพื่อผมนะครับตั้งแต่30 ปลายจนถึงนักที่สุด60 ปลาย
60ไปครับผม
60 ปลายต้นต่อก่อพี่น้องเกษตรกรลองคิดหรอนะครับนะ1ต้นใน1ก่อเนี่ยหมายถึง1รวง นะครับของพี่น้องเกษตรกร8ถึง15แสดงว่า1ก่อเนี่ยมี8ถึง15 ต้นหรือ8ถึง15 รวงแต่ของคุณนรินทร์ปัดคำนะครับ1ก่อมีตั้งแต่30 ปลายจนถึง60 ปลายต้นต่อก่อแสดงว่า1ก่อโดยเฉลี่ยแล้วก็คือ30 กว่ารวงถึง60 กว่ารวงถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณ64ถึง65 รวงเนี่ยนะครับฉะนั้นผลผลิตมันจะเพิ่มมานะ2ถึง3เต้านะเคยได้4 500 600 700ใกล้กลายมาเป็น1,200 1,300เนี่ยนะครับมันจะเพิ่มมหาศาล นะครับฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรลองดูนะครับว่านะครับหากกล้าเข้าเนี่ย นะที่ใช้ซูเปอร์จัมโบ้360ซึ่งเป็นสารในกลุ่มบัสซิโดแอคทีฟคอมพาวด์ นะครับนะเป็นสารในกลุ่มอะมิโนกลูโคไคตีนเนี่ยนะครับมันจะไป stimulant มันจะไปกระตุ้นนะครับทำให้ฮากข้าวเนี่ยมัน activate หรือว่าตื่นตัวไปได้เร็วมาก นะครับเมื่อฮากมันไปดีปุ๊บสังเกตนะครับมันไม่ใช่ยาวอย่างเดียวนะมันปุนะฮะมันปุนะครับก็คือมันออกเยอะ
แต่ก่อนครับ
นะมันแตกก่อได้ดีเวลาเอาไปปุ๊บมันจะแตกตัวได้ดีเนาะแล้วออกก่อได้ดีประสบการณ์การใช้สูตรดร.นิกรมา3
ครับผม
ปีนะครับหันลักษณะความแตกต่างจากที่คุณนรินทร์เคยทำมาตลอดเนี่ยมันเปลี่ยนได้พ้อง
โอ้หันความแตกต่างนะครับผมคือจากที่ไม่ได้ใจนะครับแล้วก็ จากที่ใจก็คือหน้ามือเป็นหลังมือแล้วครับแล้วก็ขอบคุณดรตัวที่ให้คำแนะนำตลอดแล้วก็ได้ผลผลิตแล้วก็ทำให้ผมมีอาชีพแล้วก็ได้การผลผลิตแล้วก็มีเงินมีทอง ได้ใจครับตรงนี้นะ
ครับอันนี้คือนะฮะละอ่อนรุ่นใหม่นะครับที่หัวก้าวหน้านะครับนะบาเดียวเขาไม่ใช่เป็นเกษตรกรเหมือนรุ่นเฮารุ่นเฮาเป็นเจ้านาแต่บาเดียวเนี่ยครับเขาเป็นเจ้าของฟาร์ม
ครับ
นะเป็นเจ้าของฟาร์มเป็นคนนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ นะครับนะถ้าเป็นฝรั่งนี่คือคนรวยครับ นะคนรวยเท่านั้นที่มีที่ดินที่ให้ที่นาแต่คนไทยเขาไปว่าคนเกษตรกรเจ้านาเป็นคนเจ้าบ้านมันไม่ใช่บาเดียวเนี่ยละอ่อนรุ่นใหม่ได้หันมาพัฒนานะครับนาข้าวหรือการเกษตรว่าเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยเขาใช้ความรู้ที่เขารับรู้ได้ในสมัยปัจจุบันมา apply มาประยุกต์ใช้ผลผลิตมันจะมหาศาลครับนะผิดกับแตกต่างรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาเมื่อก่อนเปิ้นเคยเนี้ยจะได้เคยเนี้ยอย่างนั้นแต่เมื่อก่อนเปิ้นเนี้ยเพื่อกินแต่ประเดี๋ยวมันเนี้ยนาเพื่ออะไรครับเพื่อซื้อรถเครื่องเพื่อซื้อรถยนต์เพื่อก้าเทอมส่งลูกไปเรียนเชียงใหม่เรียนมช.เรียนซัปปะนะครับนาเต้าเก่าผลผลิตมันต้องเพิ่ม 2-3 เต้าถ้านาเต้าเก่านะครับได้ผลผลิตเต้าเก่าให้หนึ่งได้400-500บ่ต้องอย่างครับมันบ่กุ้มเสียอย่างอ่ะแต่ทีนี้เราต้องแยกยาได้ผลผลิตเพื่อได้จะเอานะครับรายได้นั้นไปทำอย่างที่มันได้นักกว่าขึ้นเนี่ยอันนั้นคือวัตถุประสงค์ของการทำฟาร์มมาเดียวนะซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยทำได้นะครับครับอันนี้คือนะครับนะดูพี่น้องเกษตรกรหลายคนหลายท่านที่ปลูกเนาะอันนี้ปลูกไปทางหน้าปลูกถอยหลังเนี่ย
ปลูกตั้งหน้าเจ้า
ปลูกไปทางหน้านะฮะบ้านผมเมื่อก่อนปลูกถอยหลัง
อันนี้ปลูกตั้งหน้าเนาะ
นะครับ ปลูกไปทางหน้า
เจ้า
นะข้อดีอย่างครับมันมาเต้านะครับนะ <laughs> แต่ว่าปลูกถอยหน้าปลูกถอยหลังครับปิ๊กไปแมลงวันหนึ่งยาพาราคน5คน2 เมตร 2 เมตรวันเจ็บแอวแน่นอน นะฮะแต่กี้คนไหนก็อีป้าคนไหนที่ได้ปีที่ได้จามสูตรอะ คนหลังนี่เหรอ
อันนี้แม่ผมครับ
อันนี้แม่คนหน้าแม่
คนหลัง
อันนี้มันก็เรียกมาส่งแก
แล้วคนหน้าได้ผมเอาไปพูดให้เปิด
ไว้พ่นนะครับอันนี้ก็ได้ปีแล้วใจได้เนาะ
ก็น้องบอลก็หามาพูดในปีนี้นี่เจ้าเจ้า
ปีนี้เนาะนะครับปีนี้เป็นไงกล้าเข้าไปได้บ้าง
กล้าเข้ารู้สึกว่ามันยาวเวยดีแล้ว
มันยาวเวยเนาะ
เจ้า
นะครับนะเวยนะแล้วก็ ตอนปลูกเรียบร้อยปุ๊บ ขอใจ๊ต๋ามสูตรนะ
เจ้า
นะ ปลูกต๋ามสูตรปุ๊บนะ เฮาเกยได้ไฮ่นึ่ง 400-500 เนี่ย มันจะได้ขี้หมูขี้หมาเพิ่มมาสองสามเต้า
เจ้า
นะ ปันป๋ายเนาะ
เจ้า
นะครับ มันคุ้มค่ามหาศาล ลำไยก็อย่าไปลืมใจ๊สูตรดร.นิกรนะ
เจ้า
และศรีธนพรนะ นะครับ ครับ ตอนนี้เปิ้นปลูกไปตังหน้าเนาะ นะ บ้านผมสมัยผมเป๋นละอ่อนนี่ปลูกถอยหลังนะครับ นึกถึงคันนา นึกถึงอะหยัง นึกถึงสมัยเมื่อก่อนนะฮะ สมัยเฮียนอยู่ มศ 3 จะค่ำเนี่ยนะครับ นะ ตี 4 ตี 5 ผมลุกไปตี๋ข้าว ผมต้องแบกคุต๋ามเนี่ยครับ <laughs> สมัยเมื่อก่อนต้องแบกคุ ถ้าตกนะ ถ้าแบกคุตกคันนาเมื่อใดปุ๊บ ต้องขึ้นมาใหม่ อี่ป้อก็บ่จ้วยนะครับ เพราะว่ามันเป๋นก๋านฝึกนะครับ นะ ตี๋ข้าวตี 4 ตี 5 มาตี๋ข้าว 7 โมงมาเจ๊า ปั่นรถถีบไปโฮงเฮียนนะ ลุกบ้านมานะครับ โฮงเฮียนมาถึงบ้าน 5 โมงตักน้ำนะครับ ตักน้ำหม้อเหนือ ตักน้ำหม้อใต้ เอาหลัวเรียบร้อยปุ๊บ มาหดน้ำบ่าเต้านะครับ อันนี้คือวิถีเมื่อก่อนนะ สมัยเมื่อก่อนเอาบ่าเต้านะครับ นะ ใส่ก๋วย ใส่ก๋วยนะครับ ต่างรถถีบไปขายบ้านธินะฮะ <laughs> บ้านธินะ บ้านธิตังละปูนนะ แล้วก็ช่วงตังเพเมื่อก่อน สมัยเมื่อก่อนเปิ้นเอานาเสร็จปุ๊บ เปิ้นก็ปลูกถั่วเหลืองนะครับ ปลูกถั่วเหลืองนะครับ มาฮับจ้างบุบถั่วเหลืองนะครับ นะ แถวเนี้ยนะครับ จะถึงหางดงเลาะมาถึงเนี้ยนะครับ อันนี้คือนะ สมัยเป๋นละอ่อนเมื่อก่อนนะ ตวยอ้าย ตวยปี้ ตวยน้องนะ เวลาตี๋ข้าวก็มาเปิ้นจ้างเปิ้นเป๋นก๋องเป๋นก๋องนะครับ นะ ก๋องละสองถังพ่อง ถังเกิ่งพ่องนะครับ คนนึ่งมี 40-50 ก๋องก็ 40-50 ถังนะ แล้วคนปากั๋นมา 10 กว่าคนเนี่ยครับ ตี๋เรียบร้อยปุ๊บ วันนึ่งถ้าได้สามถังนี่สุดยอดละนะ ก็ได้ถังเกิ่ง สองถัง สามถังก็แล้วแต่นะครับ วันนี้มาดูสวนคุณนรินทร์ นาคุณนรินทร์ ปั๋นคำแล้วก็นึกถึงนะครับ สาบขี้เปอะเหมือนเนื้อสาบกุ้ง สาบปู สาบหอยนะ ปี๋นี้ใค่งมสักกำเนาะ นะ ก็เป๋นวิถีชีวิตดั้งเดิมนะครับ นะ วิถีชีวิตดั้งเดิมนะครับ นะ
จะลงไปเป๋นขี้เปอะกัน
ถ้าลงเป๋นเปอะแน่นอนนะครับ สาบขี้เปอะ สาบขี้โล่เนี่ย มันนึกถึงเนาะ ครับ ขอฝากพี่น้องเกษตรกรด้วยเนอะนะครับ นี่เป๋นหลักฐานเชิงประจักษ์นะครับ ว่าใจ๊ผลิตภัณฑ์ดร.นิกรนะครับ นะ ตี้ผมวิจัยโดยใจ๊เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ย นะ ผมไปศึกษาว่า เอ๊ะ ทำไมญี่ปุ่นเมื่อก่อน 80 ปี๋ก่อนหลังสงครามโลกเขามาดูงานบ้านเฮา เพราะญี่ปุ่นทำนาบ่ได้ บ้านเขาเป๋นภูเขาไฟนะ สมัยสงครามเขาผ่านบ้านเฮาไปทางประเทศอินเดียเนี่ยนะครับ เขาหันคนไทยทำนานะครับ ไร่นึ่ง 200-300 กิโล เขาว่าเฮาเก่ง เขาก็เลยแล้วสงครามปุ๊บ เขามาดูงานบ้านเฮา จากนั้น 10 กว่าปี๋ปุ๊บ เขาทำนาได้ไร่นึ่งเป๋นพันครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ หลังปี๋ 2520 มาเนี่ย เขาทำนาไร่ละเป๋นนะ เป๋นเกือบ 2,000 กิโลเต้าบ่าเดี่ยวนะครับ เฮาต้องไปดูงานบ้านเขานะ ปี๋ 2547 48 นะครับ ผมสนใจ๋มาก เอ๊ะ ทำไมญี่ปุ่นทำนานะครับ ไร่นึ่งโดยเฉลี่ย 400 ตารางวา 1,600 ตารางเมตรเนี่ย มันได้ 2,000 กิโลกรัมต่อไร่ ปรากฏว่าครับ เขาใจ๊สารตั๋วนึ่งเป๋นธรรมชาติ เขาเรียกว่าบาซิโนไลท์นะฮะ บาซิโนไลท์ครับ นะ ซึ่งในสารตั๋วเนี้ยสกัดมาจากพืชชนิดนึ่ง ซึ่งฮ้องว่ากะหล่ำนะฮะ กะหล่ำครับ กะหล่ำเนี่ยมันมีสารตั๋วเนี้ยครับ มันทำหื้อพืชนะครับ นะ ถ้าโดนสารตั๋วนี้ปุ๊บ มันจะเกิดก๋านแบ่งเซลล์แบบทวีคูณ ปุ๋ยก็ดีฮอร์โมนก็ดีนะครับ <coughs> แบบว่าฮอร์โมนจิบเบอรินเอเนี่ยนะครับเวลาผูกปุ๊บเนี่ยนะครับเวลาพ่นปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดการแบ่งเซลล์แบบเชิงบวกจาก1เป็น2เป็น3เป็น4เป็น5แต่ไอสารกลุ่มบาซิโนไลท์หรือสารคล้ายบาซีนี่นะครับ มันจะแบ่งตัวแบบทวีคูณคือยกกำลังสองครับจาก1เป็น2จาก2เป็น4จาก4เป็น16จาก16เป็น256 256เป็น50,000ปลายจาก50,000ปลายเป็นล้านปลาย ฉะนั้นนะครับสังเกตว่าหากมันเนี่ยมันจะเร็วมากเมื่อเทียบกับที่เราปลูกนาหว่านกล้าบดายเนี่ย นะครับและสังเกตว่านะครับข้าวเนี่ยที่ผมว่าครับแค่เขาปลูกวันนี้เขาง่มพลอยครับมันจะเต็มพื้นที่เขียวหมดเลยเหมือนกับเขาปลูกนาได้เป็น10 วันพุละ และแหมสักเดือนนึงเขามาพบปกตินาทั่วไปกำลังแตกก่อแต่เขาได้แตกก่อเรียบร้อยละ นะจนถึงว่ามันได้50 วันมันแตกก่อครบเนี่ยถ้านาของเกษตรกรทั่วไปได้10 กว่า10 ต้นกว่าก่อของเขาได้นะตั้งแต่30 40 50 60นะครับอันนี้ครับมันจะแบ่งตัวได้เร็วและได้เยอะเหมือนยกกำลังสองแบบทวีคูณนะครับอันนี้คือผลจากที่เราใช้เทคโนโลยีความรู้งานวิจัยสมัยใหม่มาใช้นะโดยการใช้เทคนิคแบบญี่ปุ่นนะคือการใช้สารในกลุ่มของ Brasinoactive Compound หรือกลุ่มบาซิโนไลท์แต่บ่ใจกับมันนะครับผม combine นะฮะฮอร์โมนต่างๆเข้าไปปุ๊บแล้วมีสารอาหารในกลุ่มอะมิโนกลูโคไคตินเข้ามา combine แฮมนะครับมันเลย ใส่กับพืชแล้วปุ๊บมันจะ stimulant หรือกระตุ้นนะทำให้พืชเหล่านั้น activate ก็คือนะครับบอกว่าหากบอกว่าใบบอกว่าอย่างปุ๊บเนี่ยมันจะแตกก่อได้ดีแตกก่อได้ดีแตกลำต้นได้ดีนะฮะผลผลิตเพิ่มมา 2-3 เท่า นะครับวันนี้ก็ต้องมาหันพื้นที่จริงหันที่คุณนรินทร์ทำจริงเนี่ยครับก็มีความนะปลื้มปัวปลื้มใจดีใจในงานวิจัยของตัวเก่าเนี่ยทำให้พี่น้องเกษตรกรได้ผลดีนะได้ผลดีและก็เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์นะว่าพี่น้องเกษตรกรที่ใช้ตามสูตรของเราเนี่ยนะครับได้ผลดีมากจริงๆไอ้ตัวนี้นะครับทำไมเปิ้ลมีขายกันเต็มบ้านเต็มเมืองมันแพงครับ นะ1 กรัมนะครับ1 กรัมเนี่ยนะครับ10,000 กว่าบาท นะกิโลกี่ล้านพี่น้องเกษตรกรคิดนะฮะ1 กรัมนะฮะ10,000 กว่าบาท นะผมซื้อมาปุ๊บผมได้ซื้อเป็นกิโลนะครับผมซื้อเป็นกรัมนะแล้วเอามานะครับ combine กับตัวอื่นปุ๊บทำให้นะครับมันเกิด double action นะหรือว่านะฤทธิ์ของมันเนี่ยมัน จะหนักกว่าเดิมแหม แล้วกว่าผมจะวิจัยได้สำเร็จนะครับนะตั้งแต่ปี ข้าวเนี่ย4 4 7 4 7 4 8 4 9ลำไยผมใช้กับลำไยครั้งแรกได้ปี43ครับ นะฉะนั้นลำไยที่ใช้ซูเปอร์จัมโบ้360ตัวเนี่ยผมถึงว่าครับมันจะเป็นจัมโบ้มากกว่า 7-80% ขึ้นไป นาข้าวคือผลผลิตมากกว่าเดิม 2-3 เท่า นะบะทั่วฟักยาวกลายเป็นงูสิงครับ <laughs> นะหลายคนหาเนาะบะทั่วฟักยาวบ้านเฮา40 เซนของผมนะครับที่เกษตรกรไปใช้เนี่ยนะ90 เซนถึง1 เมตรครับ ซึ่งเป็นถั่วฝักยาวพันธุ์ธรรมดาเนี่ยนะครับนะ แล้วก็บะเขือส้มนะครับ ที่เขาเอาลอยน้ำขนมเส้นน่ะ บะเขือส้มเมืองเขาเนี่ย กลายเป็นบะเขือเทศครับ จากเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 เซน เป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง 5 เซน ผักปังนะครับนะ แฟนของคุณอำพร แฟนของจ่าธนากรที่บ้านร่องค้อมอำพรนะครับ เอาทดลองไปพ่นผักปังนะ ผักปังนะครับ จากใบปะวะปะแวะเต้ากับใบผักกุลิงเนี่ย ใบผักแคเนี่ย กลายเป็นฝ่ามือป๋ายแล้วก็ โอ้โห มันใหญ่มากเลย จนเหมือนบ่ใจ้ใบผักปังครับนะ ฉะนั้นฝากพี่น้องท่านฟังเนอะนะครับว่าท่านผู้ชมนะครับ ถ้ามีโอกาสนะ อยากจะเพิ่มผลผลิต บอกว่านาข้าวพริก บะเขือ บะเต้า บะแตง ลำยง ลำไยกระจ้าง ฝากใจ๊ครับ ซูเปอร์จัมโบ้ 360 วันนี้ผมบ่ได้เอามาโชว์สักกำ เนื่องจากเรื่องตึกตักมาโรงงานปิดตัวเนาะ ครับ ขอบคุณพี่น้องเกษตรกรชาวนาเนอะ ยกมือกันผ่อเหรอ ยกมือหน่อย ยังนะพี่น้อง อีแม่มาไหน แม่มาไหน นะครับ นะครับ วันนี้เกษตรกรเนาะ นะครับ พี่น้ำน้องน้ำนะ ขอบคุณคุณนรินทร์ ปั๋นคำโตยนะครับ ที่มาได้หันสถานที่จริงและใจ๊จริง เป็นละอ่อนรุ่นใหม่อายุ 32 แก่เหลือลูกผม 2 ปี๋นะ แต่ว่าเก่งนะ เก่งครับนะ ก็ดีนะครับ เฮาเป็นเจ้าของฟาร์ม เฮาเป็นนะครับ ผู้จัดการฟาร์ม เฮาบ่ใจ้เกษตรกรชาวนาธรรมดานะ ถ้ารุ่นนั้นนะชาวนานะครับ เพราะบ่ใจ้เทคโนโลยี แต่รุ่นนี้มันเป็นผู้จัดการฟาร์มละ มีความรู้ มีความเข้าใจเทคโนโลยีเอามาใจ๊เนาะ ครับ ขอบคุณนักๆ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ